คณะครูนักเรียนโรงเรียนจิตรลดา มาจัดกิจกรรมจาริกวัดจารึกธรรมตั้งแต่สมัยที่ หลวงปู่เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เอี่ยมอุปเสนะมหาเถระยังมีชีวิตอยู่ จนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ก็ยังจัดโครงการจาริกวัดจารึกธรรมอย่างนี้อยู่พระอาจารย์ ในนามของหลวงพ่อเจ้าวาด พร้อมทั้งครูบาอาจารย์ของวัด ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนได้เห็นกิริยามารยาท ได้เห็นความเป็นระเบียบได้เห็นการประพฤติปฏิบัติของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าในวันนี้ที่มา ก็มีความ ภูมิใจ รู้สึกปีติยินดีในเบื้องต้น
พระอาจารย์ทุกท่านที่เมตตาให้ความรู้แก่พวกเรา กระผมและเพื่อนๆ จะน้อมนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ไปปฏิบัติเพื่อพัฒนาในการดำรงชีวิต โดยนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา มาปรับใช้ให้ชีวิตดีขึ้นสืบไปขอรับ วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมใดที่ข้าพเจ้า
กรรมใดที่ข้าพเจ้า
ได้ประมาทล่วงเกิน
ได้ประมาทล่วงเกิน
ทั้งตั้งใจและมิได้ตั้งใจ
ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
ขอให้พระอาจารย์
ขอให้พระอาจารย์
จงโปรดอโหสิกรรม
จงโปรดอโหสิกรรม
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ